สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ 2566 หรือ 2023 นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หลาย ๆ คนกำลังท่องเที่ยวอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้ครูฝ้ายก็จะเอาเทคนิคดี ๆ ในการทำคลิปมาฝากค่ะ นั่นก็คือเวลาที่เราไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่าง ๆ นะคะ เวลาที่เราทำคลิปให้เรานะคะใส่ความรู้ในขณะที่เราอัดคลิปวิดีโอไปด้วยค่ะ ช่องของเราทำเกี่ยวกับอะไร และเราเวลาที่เราไปเที่ยวในสถานที่นั้นๆ ก็ให้เรานะคะให้ความรู้ค่ะกับที่ตรงนั้นด้วย อันนี้คือเทคนิคในการทำคลิปนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเราอย่าลืมติดแฮชแท็กนะคะประจำสถานที่นั้นๆด้วยค่ะ นี่คือจุดสำคัญเลยเวลาที่เราไปเที่ยวที่ไหน เราควรจะเช็คอิน แล้วก็ทำคลิปวิดีโอที่นั่นนะคะ เพื่ออะไรเพื่อจะทำให้เราค่ะ มีผู้คนติดตามใหม่ ๆ เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องครูฝ้ายกดหัวใจ repost ให้กับครูฝ้ายด้วย และถ้าใครมีคำถามก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ